ที่จังหวัดกระบี่นะครับเช่นเดียวกันก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามานะครับแล้วก็พร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับครับ ทางด้านของนายอมานหมัดอาดัมครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่นะครับก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับว่าจังหวัดกระบี่ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจากสถิตินะครับของกรมการท่องเที่ยวปี 2562 จังหวัดกระบี่มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนแล้วนะครับจำนวน 6,759,836 คนโดย 5 อันดับแรกเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนรองลงมาก็คือมาเลเซีย รัสเซีย สวีเดน และก็สิงคโปร์ครับโดยนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่มากเป็นอันดับหนึ่งนะครับจำนวน 589,159 คน แล้วก็มีสายการบินนะครับที่เข้าสู่ท่าอากาศยานกระบี่นะครับมากเลยทีเดียวนะครับหลายสายการบินเกือบ10สายการบินนะครับ
ค่ะแล้วก็ในวันที่ 8 มกราคม ปี 2566 ค่ะ เป็นช่วงที่สาธารณรัฐประชาชนจีนเขาได้มีการประกาศเปิดประเทศ คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่มากขึ้น แล้วก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบนะคะประมาณวันที่
ครับ
15 พฤษภาคม ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจีนนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะ ก็จะมีการท่องเที่ยวทางทะเลนะคะ ที่เป็นที่นิยม ไม่ว่าจะเป็นหาดไล่เลค่ะ เกาะพีพี เกาะห้องอ่าวมายา วัดถ้ำเสือสระมรกต และในส่วนของประชาชนชาวจังหวัดกระบี่เองก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือทำความสะอาดเว้นระยะห่างค่ะ การใช้บริการโรงแรมก็ให้ใช้บริการโรงแรมที่มีเครื่องหมายชาพลัสนะคะเพราะว่าโรงแรมที่ถูกสุขลักษณะของทางสาธารณสุขที่มีการรับรองไว้ค่ะ
ครับในส่วนของสนามบินนานาชาติกระบี่นะครับขณะนี้ก็มีขีดความสามารถในการรองรับนักท่องเที่ยวได้ถึง 8 ล้านคนต่อปีครับสามารถที่จะรองรับนะครับเครื่องบินขนาด Boeing 3 ขอไปครับ737นะครับได้ถึง 34 เที่ยวบินครับแล้วก็ในขณะเดียวกันโรงแรมที่เปิดให้บริการนะครับมีทั้งหมดนะครับจำนวน 367 แห่งครับ 18,925 ห้องครับร้านค้าร้านอาหารที่ได้มาตรฐานชานะครับจำนวน 391 แห่งผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานชาทุกประเภททุกกิจการนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 1,642 แห่งครับก็นับได้นะครับว่าจังหวัดกระบี่มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวในทุกๆด้านครับ